White Baby Face Serum ช่วยให้ฝ้าแลดูจางลงอย่างได้ผลในสี่สัปดาห์ แต่แจนจะยังไม่ใช้ แจนอยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างให้คุณดู อ้าวต้องเข้ามาก่อนสิ เห็นไหมคะ แค่สัปดาห์แรกก็เปลี่ยนไปละ ไปเล่นเทนนิสกัน ไม่ได้ใช้มาสองสัปดาห์ เปลี่ยนไปถนัดตาเลย ไปเดินเล่นกัน ทำไมต้องไปจับมือแจนเหมือนเมื่อก่อน แจนทนไม่ไหวแล้วนะ ต้องเปลี่ยนไป ต้องเปลี่ยนไปมากจริงๆ ไม่เอาแล้ว ไม่พิสูจน์แล้ว เห็นไหมคะ เมื่อฝ้าจางลงแฟนก็กลับมาเหมือนเดิม
ให้ฝ้าแลดูจางลงอย่างได้ผลใน สี่ สัปดาห์ ด้วย White Baby Face Serum จาก สมูท